ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน
วันที่ หก มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด หก กับ เจ็ด ถอด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ชุด สาม ตัว ศูนย์สี่หก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ สี่ เจาะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ชุด สาม ตัว สามหกสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด สี่ กับ แปด เจาะ สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม ชุด สาม ตัว หกสี่ห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ